เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ขึ้น 6 ค่ำ เดือน 3 ปีมะเสง ตรงกับวันทหารผ่านศึก คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน การงานมีความมั่นคงมากขึ้น คุณจะเป็นเสมือนตัวหลักในงาน คอยควบคุม สั่งการ และรับผิดชอบงานอย่างเข้มแข็ง วันนี้จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงาน จากผู้ใหญ่เพศชายที่มียศศักดิ์ งานที่ต้องรับผิดชอบสูง และตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะก้าวหน้าโดดเด่น การเงิน งานดีเงินดี ทำงานไม่มาก แต่กลับมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับการเงิน อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่ทำในครอบครัว จะยิ่งทำเงินได้มาก หากทำเรื่องซื้อขายที่ดินอยู่ ก็จะประสบความสำเร็จ บางคนจะมีโชคจากการเสี่ยง หรือได้โชคใหญ่ที่คาดไม่ถึง ความรักและครอบครัว คนที่หมายตาใครไว้ วันนี้คุณอยู่เฉยไม่ได้แล้ว ต้องลุยเข้าไปช่วงชิงหัวใจของเขาให้ได้ วันนี้คุณมั่นใจและรุกหนัก ซึ่งมีแนวโน้มในทางที่ดี ส่วนคนมีคู่ให้ลดความเอาแต่ใจของตัวเองลงมาบ้าง พูดจากันอย่างถนอมน้ำใจคนรักขึ้นอีกหน่อย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ทำอยู่เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น และคุณเองก็กระตือรือร้นในงานเป็นอย่างดี โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานที่ละเอียดอ่อน แต่คุณมักเลือกงานมากไปหน่อย ทั้งที่คุณมีความสามารถที่จะทำได้ทุกงานที่ได้รับมอบหมาย การเงิน โชคลาภมาเยือนคุณแล้ว หากต้องการเสี่ยงโชค วันนี้จะเป็นฤกษ์ดี มีโชคลาภโดดเด่น ทำธุรกิจใดก็เป็นเงินเป็นทอง หมุนเงินเข้าออกอย่างคล่องตัว หากขอกู้กับสถาบันการเงิน ก็มีเกณฑ์จะสมดังหวัง บางคนจะพลิกฟื้นทางการเงินอย่างรวดเร็ว ความรักและครอบครัว ความรักพลีบานในหัวใจคนโสด คุณจะมีความสุข แม้รักที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงการแอบรัก คนมีคู่ พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ รักและเอื้ออาทรต่อกันและกัน แม้ไม่พูด แต่ก็รู้ว่ารักกัน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน มีเกณฑ์ได้งานใหม่ ได้ต่ออายุงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับเกียรติยศ ชื่อเสียง ทั้งวันนี้จะเป็นวันดี เหมาะกับการเจรจา การตกลงทำสัญญา หรือซื้อสินทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ การเงิน ระวังเล่ห์เหลี่ยมกลโกง พวกคอลเซ็นเตอร์ หรือการซื้อขายของออนไลน์ที่ไม่น่าไว้วางใจ จะมาหลอกเอาเงินออกจากกระเป๋าของคุณ อย่าไว้ใจใครในเรื่องเงินทอง ทำนิติกรรมการเงินสำคัญใด ต้องละเอียดรอบคอบให้มาก เพราะวันนี้มีเกณฑ์ถูกคนเอาเปรียบ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่วันนี้ คนรักหรือคนในครอบครัวจะให้โชค หรือได้รับมรดก ได้ของมีค่าจากคนรัก คนโสด ก็มีเกณฑ์ที่จะหวั่นไหวกับรักครั้งใหม่ ที่คุณรู้สึกว่าเป็นรักที่รอคอยมานาน เป็นเพชรเม็ดงามที่ทรงคุณค่า สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณเริ่มที่จะขยายงานที่ประสบความสำเร็จออกไปอีก ความคิดสร้างสรรค์ของคุณกำลังถูกสร้างให้เป็นจริง คุณชอบงานที่ต้องพบปะผู้คน และคุณก็ทำได้ดี พนักงานลูกจ้าง จะได้รับคำชื่นชมในงานจากผู้บังคับบัญชา การเงิน วันนี้อาจถึงขั้นต้องแก้ปัญหาการเงิน ด้วยการขายหลักทรัพย์ที่มีอยู่ หรือจำนำ จำนองทรัพย์สิน สร้างความเครียดให้กับคุณอย่างมาก แต่อย่างไรก็อย่าคิดมากจนเกินไป เพราะสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด ความรักและครอบครัว ต้องระวังอกหักรักคุด ไม่สมหวังในความรักที่มีอยู่ หากแอบชอบใคร ก็ให้ระวังการกินน้ำใต้ศอก ที่มีคู่แล้ว ก็พบปัญหาเรื่องมือที่สามที่ทำให้เจ็บปวดใจ ทั้งยังควรระวังสุขภาพที่อาจจะเจ็บป่วยอย่างฉับพลัน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรัก ความเมตตา ปัญหาความรักและความสัมพันธ์คลี่คลาย เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณมีความเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีแรงปรารถนา ความต้องการ ความฝันที่รุนแรง และสามารถนำพามันไปได้ วันนี้จะประสบความสำเร็จในงานอย่างงดงาม ได้รับความนับถือ ทั้งยังมีพระเดชและพระคุณเพิ่มอีกด้วย การเงิน คุณฉลาดในการหาเงิน มีวิธีสร้างรายได้ที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยว เป็นคนมือเติบ กล้าเสี่ยง บางครั้งก็ดูเหมือนเห็นแก่ตัว แต่คุณจะไม่เสียเปรียบเรื่องเงินกับใครในวันนี้ งานที่ต้องบังคับใช้กฎหมาย จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว คู่รัก ความรักจะมีความสุขสมหวัง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจ กับคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีกว่า และความสัมพันธ์จะยืนยาว สีมงคล สีชมพู สีม่วง เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณไม่มีสมาธิในการทำงาน เพราะรู้สึกไม่มั่นใจ หวาดระแวงกับเรื่องบางอย่างที่กระทบกระเทือนใจคุณอยู่ บางคนจะรู้สึกไม่อยากทำงาน เพราะเบื่องานเดิม อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ที่ชอบและสบายใจกว่านี้ คุณจะวิตกกังวล คิดมาก ถึงขั้นคิดไปว่าทุกคนในที่ทำงานไม่จริงใจกับคุณ การเงิน เงินว่าหายากแล้ว แต่คุณก็ยังใช้เงินเก่ง และใช้แบบเสี่ยงๆอีกด้วย ทำให้วันนี้เงินอาจขาดมือได้ ระวังการลักเล็กขโมยน้อยของบริวาร ที่จะสร้างความเสียหาย และทำให้คุณปวดหัว การตัดสินใจทางการเงินใด ควรปรึกษาผู้ใหญ่ หรือผู้รู้ที่มีประสบการณ์ก่อนจึงจะดี ความรักและครอบครัว การจับปลาสองมือ เหยียบเรือสองแคม จะทำให้คุณต้องสับรางกันให้วุ่น วันนี้ระวังจะถูกจับได้ไล่ทัน คนรัก ครอบครัว มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน อาจได้ไปไกลถึงต่างประเทศ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณทำงานแบบไม่เคร่งเครียด ยิ่งงานที่ต้องเดินทางออกนอกสถานที่ หรืองานที่ไม่อยู่ติดที่ จะยิ่งเป็นงานที่คุณทำได้ดี แต่อย่ามัวแต่เล่นมาก เพิ่มความจริงจังขึ้นอีกก็จะดี ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดี การเงิน งานที่เกี่ยวกับความสวยงาม งานฝีมือ งานศิลปะทุกแขนง จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้มาก คุณใช้เงินอย่างระมัดระวัง คิดแล้วคิดอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ปลอดภัย แต่ก็ทำให้การลงทุนใหม่ๆไม่เกิดขึ้นในวันนี้ การเงินไม่ติดขัด และมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักในวันนี้เป็นเรื่องที่หอมหวาน และทำให้หัวใจของคุณชุ่มชื่นมีความสุข คุณมีเสน่ห์ และมักจะทำให้คนหลงไหล ด้วยความเป็นตัวของตัวเอง สนุกสนาน และการพูดจาที่รื่นหู คนรัก คู่ครอง ชีวิตรักของคุณมั่นคงและซื่อสัตย์ต่อกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานติดต่อกับต่างชาติ งานที่ต้องเดินทางไกล ค้าขายอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภค จะมีความก้าวหน้าโดดเด่น ที่เคยซบเซา จะเริ่มกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง วันนี้ให้ขยัน และรอจังหวะให้ดี โอกาสที่ดีทางการงานจะมีเข้ามาให้คุณคว้า การเงิน การเงินไม่ติดขัด คุณใช้เงินเป็น และใช้เงินอย่างมีประโยชน์สูงสุด บางคนจะได้ใช้เงินในการทำบุญใหญ่ หรือได้ช่วยเหลือผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ผู้ตกทุกข์ได้ยาก นั่นจะทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากกุศลนี้ในอนาคต วันนี้จะใจใหญ่ จนต้องเงินออกมากกว่าเข้า ความรักและครอบครัว ความรักของคุณค่อนข้างโลดโผน เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง มีเกณฑ์ได้เดินทาง หรือย้ายที่นอนสักพัก ส่วนคนโสด อาจได้พบรักเมื่อเดินทาง ได้ร่วมทางกับคนที่ใช่ ที่มีความกระตือรือร้นและมีเสน่ห์ สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมชมชอบ เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา